พิธีอธิษฐานจิตชิตังเม ประดิษฐานองค์พระครบ 200,000 องค์ 28 กรกฎาคม 2542 หลังจากเหล่าลูกพระธรรมผู้มีหัวใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดุสิตบุรีทุกคนได้ร่วมกันทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทำหน้าที่กันแบบไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ทำให้ในระยะเวลาเพียงไม่เท่าไหร่ ก็สามารถสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง และในวันที่ 28 กรกฎาคม 2542 ก็เป็นวันที่เหล่าผู้นำบุญทุกท่านได้ร่วมกันฉลองความสำเร็จในการทำหน้าที่ และสามารถประดิษฐานองค์พระธรรมกายประจำตัวบนมหาธรรมกายเจดีย์ได้สำเร็จแล้วถึง 200,000 องค์ นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะถึงวันนี้ ข่าวการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวแผ่ขยายออกไปทั่วทุกสารทิศ เพราะหัวใจทุ่มเทเสียสละของยอดผู้นำบุญทุกคน ต่างตั้งใจทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ให้มหาชนทั้งหลายเข้าใจถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการสร้างมหาเจดีย์อันสูงค่า สร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านทั่วโลกเดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงสันติสุขภายใน ภาพองค์พระธรรมกายประจำตัวสีทองอร่ามนับล้านองค์ที่เรียงรายเป็นวงรัศมีรายรอบมหาธรรมกายเจดีย์ คือนิมิตหมายว่า อีกไม่นาน วิชาธรรมกายจะแผ่ขยายไปสู่ดวงใจมวลมนุษยชาติทั่วโลก อีกไม่นาน มหาชนนับล้านจะหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาพระมหาเจดีย์เพื่อแสวงหาสันติสุขภายใน เมื่อนั้นสันติภาพอันแท้จริงจะบังเกิดขึ้น คำว่าหนึ่งสู้ดีกว่าล้านถอย ยังฝังแน่นอยู่ในดวงใจ ให้ผองเราก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อวันแห่งความสำเร็จของมหาธรรมกายเจดีย์มาถึง เราจะมีแต่ความปิติ มีแต่ความภาคภูมิใจถึงผลแห่งความทุ่มเท สร้างความดีอย่างไม่เสียดายโอกาส ประกาศให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้รับรู้ว่า เราคือผู้หนึ่งที่พร้อมจะหลับตาลาโลกนี้ไปอย่างผู้ชนะ มีชัยในศึกชิงภพที่ไม่มีวันกลับแพ้อีก นับจากวินาทีนี้และตลอดไป